โอเคกับสวัสดีสวีดัตยามดึกกันเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของกลับบ้านเล่นเกมนะครับ ก็อุ้ยเดี๋ยวมาบวกก่อนเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะ Thunderbird ใส่หนึ่งทีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเอ่อการเล่นเอ่อ tulen นะครับผมพอดีมันจะเป็นช่วง Warren Part อันใหม่เนาะอันที่ ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้า นี่แหละจำไม่ได้ ซึ่งมันก็จะมีตัวของ skin tulen มาใหม่นะก็ยังไม่มีตังค์เติมครับ ก็เลยมาเล่น tulen ไว้ก่อน การเติม Warren Pass ข้างหน้ามันจะมีแถม skin ใหม่ของ tulen มานะครับ แล้วก็เป็น skin ของซาต้าก็ โอ้บิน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 โอ้แม่งบินแม่นมา Thunderbird ใส่อีกรอบอุ้ยฟอร์เรนมา โอ้ไหวไหมเนี่ย ในป้อมเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เคลียร์เลนกลางไปก่อนนะ ครับผมสำหรับ tulen ใน patch นี้นะก็ยังเป็น mage ที่ก็มีคนจับมาเล่นนะ แต่ก็ไม่ได้บ่อยมาก โดยส่วนตัวมันก็ยังเป็นตัวที่ก็เก่งอยู่นะ ไม่ได้เรียกได้ว่า drop อะไรไปเท่าไหร่ แต่ว่ามันอาจจะต้องดูเกมด้วยแหละครับว่าเราจะเล่นได้หรือเปล่าในเกมนั้น แต่หลักๆ ถ้ามันเจอตัวที่มันยิงระยะไกลเยอะๆอย่าง carry อ่ะ tulen จะเล่นลำบาก tulen ต้องแบบเอาตัวเองเข้าไปเก็บ stack ของมัน แล้วก็มีในเรื่องของ มันต้องมีระยะห่างในการเล่น stack ของมันอ่ะ มันเลยต้อง ถ้าเจอพวก tank กับ fighter ผมว่ามันสู้ได้ แต่ถ้าเจอที่แบบตัวที่มัน damage แรงๆระยะไกลอ่ะมันเข้าถึงยากไง ตัวมันเขาเลยต้องมีจังหวะในการเข้าสักนิดหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวเคลียร์เลนกลางก่อน ข้างบนเขาโนเนียกันจังเลย ได้ไหม Thunderbird ใส่ไปหนึ่ง ได้มาหนึ่งตัวจ้า โอเคเก็บ stack ไปก่อนครับ ผมอยากได้ไหมวะ สวยงาม shutdown ไปด้วย ผมชอบในส่วนของไอตัว Thunderbird มันนี่แหละ ถ้าเราใช้ อุ๊ย เดี๋ยวโผล่มาจากไหนวะซาต้า เรียบร้อย ไม่น่าหาเรื่อง ก็เมื่อกี้สลับก็ตัว Tulen นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ ถ้าเราใส่ Thunderbird โดนฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเราก็จะได้ในส่วนของ cooldown ที่เร็วขึ้นนะ แต่เราต้องมีเงื่อนไขที่เราต้องโดนศัตรูให้ตายนะ เออ ถ้าโดนแล้วมันจะรีอยู่ประมาณสัก สามสี่ วิเองเมื่อกี้ ก็ถือว่าดีมากๆเลย มันจะได้ใช้ Thunderbird ได้ต่อเนื่อง เอาไว้ใช้ในจังหวะสุดท้ายครับ ตอนแรกเราก็ใช้ skill สาม เอ้ย skill หนึ่งก่อน เก็บ stack แล้วก็ skill สองไปนัวๆหน่อย แล้วก็ที่เหลือ Thunderbird ปิดฉากกับศัตรูที่เลือดน้อยๆนะ ได้เปรียบโอนไม่ได้วะ ทีมเราไปหมดเลย โอเคครับ ของตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเราเสียเปรียบนะ <laughs> จริงๆแม่งทีมเล่น เฮ้ย บางทีช่วงนี้ผมแม่งเจอบ่อยมากเลย คือแบบไม่เข้าใจว่ามึงเล่นอะไรของมึง เล่นแบบ ผมก็ไม่อยากโทษน้องๆนะครับ ว่าบางคนก็ปิดเทอมเนาะ ก็มาเล่นแต่แบบบางทีก็เล่นแม่ง ช่วย ช่วยหน่อยเถอะนะ <laughs> ช่วยเล่นให้มันดีกว่านี้ได้ไหม ว่ามันน่าจะทำได้ ไม่ได้อะไรขนาดนั้น โอเค จบแล้วครับกิวก่อน น่าจะไม่รอด เพราะเราจะไม่ให้นายรอด flicker ช่วยอีกแรง yes มาสิ รอริออตมาสิ มาสิ มี Thunderbird นะเว้ย สวย double kill ก็สำหรับ skin ใหม่ของมันนะครับ ของตัว Tulen ก็จะเป็น skin Flaming Dragon Tulen นะ ซึ่งจะได้ตอนเลเวล ยี่สิบ ส่วนของซาต้านั้นจะได้เป็น เอ่อ ตอนเลเวล หกสิบ นะ ก็ลองไปจับจองกันได้ จะมีของตีมี่ด้วยถ้าเราซื้อในเลเวลหนึ่ง ก็สวยดีเหมือนกัน อย่าลืมก็รีบไปจับจองกันนะครับ มันจะมีวางจำหน่ายตั้งแต่เดือนมิถุนาวันที่หนึ่ง ก็เตรียมตัวได้เลย โอเค เดี๋ยวผมออกไอตัวดูดเลือดมาก่อนนะ เราจะได้แบบอยู่ในป่าฟาร์มเก็บเลือดได้
Am I not radiant?
ไบอีกแล้ว โอ้ย คือแบบตัวเอง ไอ้นั้นเพื่อนไม่เลือด เลือดไม่ลดเลยเลยวะเนี่ย ไบเป็นฮีโร่ที่ต้อง ต้องตอดก่อนนะ ช่วงแรกๆผมแนะนำถ้าจะเล่นไบอะต้องตอดเขาให้แบบเลือดเหลือในระดับที่เราสามารถเปิด ulti แล้วไปโซโล่ฆ่าได้อะ ไม่งั้นคือแบบ ถ้าเจอตัวเลือดหนาๆแล้วเราแบบ อืม กิวกอดสักหน่อยเหอะวะ ล็อก Thunderbird ไปทีเองไปไหนไม่ได้ ถ้าเราแบบฆ่าเพื่อนไม่ได้ เราจะกลายเป็นฝ่ายที่โดนฆ่าเอง ค่อนข้างอันตรายนะ ระวังระวังหน่อยเวลาเล่นตัวไบอันนี้คือ ลอริออตกับเทลซื้อเวลาให้เลยนะ โอ้โอเคได้ดูเลือดมาแล้วครับ เขาก็อยู่ โอ้ติดป้อมเหมือนกันเนี่ย ผมเข้าไปยากอ่ะ อ่า คีป ไอ้ ไอ้มอนป่านี่มันโผล่มา Thunderbird ใส่ได้ไหมวะ เฮ้ย หนีเก่งจริงแต่ละคน โอเค ไม่ได้แล้ว ผมต้องถอยก่อน กลายเป็นว่าแม่งโดนล่อซื้อสองตัวแม่งจัดการทีมเราไปได้ทั้งสองคนสามคน โอ้โห เยี่ยม ขอบัฟนะครับ ขอบัฟนะ โอเค ตอนนี้ก็ฟาร์มป่าไปก่อนนะครับผม ตรงนี้ก็พยายามหาจังหวะในการอีกแล้วไบแหลมมาก บ้านมันขายเข็มหมุดแล้วไงวะ แหลมเปี้ยขนาดนั้นไปแจกเขาเปล่าๆปะโถเอ้ย เทลอยู่ในป่า โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ สองตัวข้างบนครับ ซาต้ากับฟลอเรนติโน อย่างนี้ต้องตอดก่อน โอเค มีแท้งเราเข้าแล้วไม่ใช่แท้งเรา ถือว่าน่าจะหนาสุดในทีมแล้วแหละ โอเค สวยครับ Thunderbird ต่อเนื่องได้ไหม น่าจะได้อยู่ สวย เทลต่อ เทลต่อ เทล เทล ขาด skill โอเค ได้ครับ โอ้ เช็ด ลอริออน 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 อุ้ยเชี่ยติดกำแพงเสียดายจังเมื่อกี้ Thunderbird อีกรอบ Legendary อุ้ย อยู่กอด อยู่กอด ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ สักครู่ได้ไหม บางทีเราขอเก็บ stack ก่อน อือหือ อืออืออ่ะโอเค yes อือหือ Thunderbird ปิดฉากแม่ง โคตรลาดเพื่อน แบบว่า top form มากครับ เกมนี้ ฝาก report ด้วย <laughs> ออกไปแล้วเนี่ย บางทีเกมแม่งมันควรจะทำให้กับผู้เล่น ได้มีบทลงโทษสำหรับคนที่มันเล่นแล้วออกเนี่ยที่บางทีน่ารำคาญแทน แต่ไม่ต้องห่วงครับ ขนาดเขาออกไปแล้วคนหนึ่งทีมเรายังตามอยู่เลย <laughs> โถเอ้ย โอ้ fuck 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 เอาให้ได้เลยนะแก คือแบบแม่งไม่ต้องพูดถึงทีมผมเลย ทีมนั้นออกไปหนึ่งคนแม่งทีมผมยังดันไม่ลง มี carry ตั้งสองตัวนะเว้ย เชื่อเขาเลย มังกรหน่อยมา เอาตังค์ให้เพื่อนมั่ง สวยงามครับ เก็บ stack สำหรับกงจักร จุ๊บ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  ตัว Flaming Dragon ของซีซั่นหน้า Valorant Pass ก็น่าสนใจนะครับ ถึงมันจะไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แต่ก็ก็สวยอยู่นะผมว่า มันมีลูกแก้วล้อมรอบอยู่ ลูกแก้วเหมือนลูกไฟมังกร โอ้ไอริ solo queue ได้เหรอ อ๋อไม่ใช่ ไอริไปช่วยไบร์ท ไบร์ทแจกอีกแล้ว แจกเก่ง ตูข้างหน้าเราต่อ โอเค Thunderbird อัดหน้าครับ โอ้ ดันสักทีเหอะขอร้อง มันจะอะไรนักหนากับการดันบ้านเนี่ยฮะ อืม ผมยกให้เลยว่าฟอร์เรนก็เป็นอีกหนึ่งในตัวละครที่ต่อให้คุณโดนแบบอะไรนะ ตัวมันออก เอ เอฟ เค ไปแล้ว แต่ตัวมันก็ยังดูมีประโยชน์นะ แม่งอย่างอึดเลย แล้วลำโดนนี่แม่งก็โอ้โห เฮ้ย คีปเพื่อนคีปทำไมไม่เข้ากันวะ หืม แครี่เราไปไหน เฮ้ย แล้วแม่งหนีทำไม จะ จะสู้เขาอีกเหรอ แม่ง จะเชื่อจริง คือเมื่อกี้จบได้นะ เสียดายมากเลยอะ อืม จะให้เราเข้าไปคนเดียวก็ไม่ใช่ เราแม่งเวท ไปตีป้อมมันไม่ได้ช่วยให้มันลดเท่าไหร่เลย ต้องรีบเคลียร์คีปให้เร็วๆหน่อยครับตอนนี้ โอเคครับ เคลียร์ เคลียร์ เมื่อไหร่จะดันได้ โอ้ ดันยากจริงเลย โอ้ my god อย่างว่าแล้วพอเป็นอย่างงี้ อุ้ย เชี่ย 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 ไม่ได้ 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 flicker หนีก่อน พอเป็นอย่างนี้เราก็ขาดตัวยืน ยืน ยืนหน้าให้นะ แบบ ตัวของไอเวเลสมันไม่ได้อึดขนาดนั้นไง ผมออกกันตายให้ตัวเองหน่อยดีกว่า เดี๋ยว เกือบตายเมื่อกี้ถ้าตายแล้วโดน shutdown นี่ว่าฝั่งนั้นได้เงินเยอะแน่ๆกว่าจะเดินไปถึงบัตโถเอ๋ย โอเค dark ได้อยู่นะจริงๆ ไปดัน dark ก่อน โอเค กิวกอดอยู่นี่ครับ น่าจะได้อยู่ละมั้ง ได้ก็ได้ตรงไหนวะเนี่ย ไม่น่าได้ละ โอ้โห เชี่ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ย ยังได้วะแม่งยังอยู่ได้ เฮ้ย สี่ สี่ต่อสองเอ้ย ลอริออตตัวสุดท้ายแม่ง ตายไหม เชี่ย แม่งอึดชิบหาย ดีนะมีตายเกิด เอ้ย yes โอ้โห แม่งกว่าจะล้มมันได้ตัวเดียว แล้วแม่งมาเลือดอย่างฟู อ่า คีปไม่มีดันไม่ได้ ผมขายถุงมือดีกว่า เอากันเวทก่อนจะได้กันตัวซาต้ามันด้วย แล้วก็เออเอาเป็นหนังสือเพิ่มพลังเวทมา เผื่อน่าจะแรงขึ้นมามั้ง โอเคครับ ดันมาคีปสามทางมังกรพร้อมบัฟมังกรเล็กมังกรใหญ่มีหมดอะ มันมันต้องได้ไหมอะบางที เชียแล้วไง นี่ขนาดมึงออกเนี่ยมึงออกจริงใช่ไหมเนี่ยมึงแกล้งออกโอ้โหเชี่ยแม่งโคตรอึด รอริออตนี่ก็แม่งก็ยังอึดเลย โอ้เหลือซาต้ากับรอริออตสองตัวนะครับน่าจะได้อยู่จริงๆนี่ลุย ได้ไหมว่าเลือดเลือดเราน้อยกว่าเยอะเลย อืมทันเดอร์เบิร์ดโอ้ยก่อนกันเกาะเวทก็กันไม่ค่อยอยู่นะบางที เดี๋ยวผมรอต่อห่างๆก่อนได้ไหมวะ โอเค shutdown ได้แล้วมาดันได้ดันได้อยู่สามต่อหนึ่ง yes ฮู้แม่งโคตรตึงเกมอะไรวะเนี่ย ชื่อว่าลงแรงนี่เล่นธรรมดานะเว้ย นี่ไงวันละพายี่สิบแปดนะครับ สวยงาม เอ็ม วี พี ได้แต่ดาร์บัต tulen นะครับผม ก็ damage สามสิบหก Legendary ปั๊บปั๊บสวยงาม โอเคผมไม่กดให้ใครทั้งนั้นแหละมันไส้ ดูมันตะเล่นแต่ละคนแม่เจ้าโอ้โหแม่งอยากจะบ้าตายปวดหัวที่ผายรายงานทุกคนที่ออก เล่นอย่างนี้อย่าเล่นนะขอร้อง เหมือนเสียอารมณ์หมด ออกไป เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วครับ อันนี้ยิ่งแย่ไป สามเปอร์เซ็นต์ ออกไปเลยไป โอเคยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องของกลับบ้านเล่นเกมด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในครั้งหน้าเดี๋ยวถ้ามีรีวิว skin เดี๋ยวจะมาบ๊ายบาย